เศรษฐกิจที่ชะลอตัวจากวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนต้อง work from home ประชาชนมีรายได้น้อยลง ท่ามกลางค่าครองชีพที่สูงขึ้น กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ไม่นิ่งนอนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น โดยพร้อมแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ผ่านโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนำโดยแม่ทัพใหญ่แห่งกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีมาตรการในการเยียวยากับประชาชนให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในราคาประหยัดเพื่อลดภาระค่าครองชีพ ที่ผ่านมาได้ดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบันรวมแล้ว หก ล็อตลดราคาสินค้ามากกว่า เจ็ดพัน กว่ารายการ ล็อต หนึ่ง ล็อต สอง ร่วมกับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายห้างค้าปลีกค้าส่งรายใหญ่ระดับประเทศลดราคาสินค้า หก กลุ่มจำนวน สามพัน กว่ารายการลดสูงสุด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ล็อต สาม ร่วมกับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายห้างค้าปลีกค้าส่งและห้างท้องถิ่นทุกภาคทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภูมิภาคโดยลดราคาสินค้า หก กลุ่มมากกว่า สี่พันแปดร้อย รายการลดสูงสุด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขยายโอกาสล็อต สี่ ผนึกกำลังร่วมกับห้างร้านท้องถิ่นลงระดับอำเภอทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอล็อต ห้า Back to School ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับผู้ปกครองช่วงเปิดเทอมลดราคาเครื่องแบบนักเรียนอุปกรณ์การเรียนตำราเรียนมากกว่า หนึ่งพัน รายการลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล็อต หก จับมือกับผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายร้านค้าส่งขยายโอกาสเน้นร้านค้าของชุมชนทั่วประเทศกว่า ห้าพัน ร้านค้าลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนโดยกระทรวงพาณิชย์นับเป็นผลงานที่โดดเด่นที่สุดของรัฐบาลประชาชนกว่าร้อยละ เก้าสิบจุดเก้า ต่างยกย่องให้เป็นมาตรการที่ถูกใจอันดับหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงเห็นผลได้จริงและคืนความสุขให้กับประชาชนทั่วประเทศได้จริง
ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยค่ะ
ขอขอบคุณท่านจุรินทร์นะคะ ที่ทำโครงการดีๆออกมา เพื่อให้ประชาชนได้รับความสุขนะคะ ได้ลดค่าใช้จ่ายค่ะ รักท่านจุรินทร์มากๆเลยค่ะ
ก็อยากให้มีเรื่อยๆครับเพราะมันช่วยได้เยอะ มันช่วยได้เยอะจริงๆสำหรับคนไม่มีนะมันมันมันพูดยากแต่มัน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 ช่วยได้เยอะจริงๆมันไม่รู้จะบรรยายไงนะเพราะว่ามันมันดีอ่ะมันดีอ่ะ
และวันนี้นับเป็นโอกาสดีร่วมสร้างโอกาสให้ประชาชนอีกครั้งกับพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตเจ็ด